จำกัดเพื่อนบางคนในแอป Facebook ไม่ต้องการให้เขาโทรหรือแชทหาเรานะคะจำกัดรายชื่อเขาไว้เขาจะแชทและโทรหาเราไม่ได้นะคะ แล้วเราต้องการให้เขาโทรเมื่อไหร่ก็ปลดจำกัดให้เขาได้นะคะ วิธีนี้ไม่ใช่การบล็อกนะคะ เป็นเพื่อนกันตามปกติเลย เพียงแต่จะโทรหากันไม่ได้มาดูวิธีกันค่ะ ไม่ต้องการให้เพื่อนบางคนโทรหาเราได้ในแอป Messenger นะคะ แต่สถานะโปรไฟล์เป็นเพื่อนกันตามปกติเลย ถ้าเราไม่ต้องการให้เขาโทรหรือแชทหาเราในแอป Messenger จำกัดเขาไว้ได้นะคะ แตะเข้าไปที่แอป Facebook ให้เราสังเกตดูนะคะ ถ้าเราจำกัดใครไว้นะคะ โปรไฟล์ของเขาจะไม่ขึ้นรูป Messenger หรือแชทหาเขาทางข้อความไม่ได้ ตอนนี้เรายังไม่ได้จำกัดนะคะ สถานะจะขึ้นปกติแบบนี้ ถ้าเราจำกัดแล้วนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ กดกลับไปที่แอป Messenger แตะค้างตรงโปรไฟล์ของเพื่อนคนที่เราต้องการที่จะจำกัดเขาไว้ แตะค้างแบบนี้ แล้วไปที่หัวข้อจำกัดนะคะ แตะเข้าไป รายชื่อเขาจะหายไปจากแอป Messenger เลยนะคะ จะโทรหากันไม่ได้นะคะ หลังจากที่เราจำกัดเขาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แตะเข้าไปดูแอป Facebook ดูโปรไฟล์ของคนที่เราจำกัดอีกหนึ่งครั้งค่ะ แตะเข้าไป จะเห็นหัวข้อแค่สถานะเป็นเพื่อนกันแบบนี้นะคะ จะไม่มีเมนู Messenger ค่ะ จะแชทและโทรหากันไม่ได้นะคะ หัวข้อนี้เขาเรียกว่าจำกัดค่ะ แต่ว่าไม่ได้บล็อก โปรไฟล์ยังเป็นเพื่อนกันตามปกติ เราโพสต์เขาโพสต์ก็จะเห็นกันตามปกตินะคะ เพียงแต่จะโทรและแชทหากันไม่ได้ค่ะ